สวัสดีครับเพื่อนๆชาวดิน Nintendo Switch ทุกท่านนะครับ จะสายสว่างสายมืดเราคือเพื่อนกันครับ ก็ ผมก็จะอัดคลิปนะครับทำ ลงช่อง YouTube นะครับผมครับ ไลฟ์สไตล์ครับชื่อช่องนะครับผม ก็วันนี้จะมา อธิบายเรื่องของการต่อเครื่อง Nintendo Switch ตัวนี้เป็นตัว วี สอง นะครับเข้ากับ Dock เพื่อที่จะต่อเล่นกับทีวีนะครับผมนี่ ข้อดีของเครื่อง Nintendo ก็คือว่าสามารถพกพาได้ แล้วก็สามารถต่อเล่นกับทีวีได้นะครับเข้าเรื่องเลยนะครับก็คือหนึ่งเราต้องมีตัว Dock นี่ครับตัวครับตัวนี้ตัว Dock มากับกล่องเลยนะครับ วิธีการต่อ Dock นี่ก็คือ จะเปิดฝาหลังนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับต่อเข้าช่องทีวีนะครับผมครับ อันนี้จะเป็นหม้อแปลงนะครับอ่าไม่ใช่หม้อแปลงดิเป็นสายไฟนะครับผมนะครับสาย power นะครับ ต้องเป็นของตัว Nintendo นะครับผมถึงจะใช้กับตัว Dock นี้ได้นะครับเพราะแอมป์กับวัตต์มันจะเท่ากันจะถึงนะครับผม อ่าพอต่อเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นช่อง เอช ดี เอ่อ ยู เอส บี นะครับผม อันนี้เอาไว้เชื่อมต่อกับพวกจอยพวกอะไรได้นะครับ อ่าข้างนอกนี่ก็จะมีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ครับ ยู เอส บี นะครับผมครับเอาไว้ต่อกับพวกแท่นชาร์จจอย เอาไว้ต่อจัมกับจอยเพื่อที่จะจัมกับตัวเครื่อง นะครับผมให้หาสัญญาณได้ง่ายนะครับ ถ้าต่อผ่าน Dock นะครับผมครับ ผมเรียก docking docking นี่ครับโอ้โหเท่ดี นะครับอ่าอันนี้เรื่องของวิธีการต่อแล้วนะครับผมครับ อันนี้เป็นสาย นี่ครับสาย เอ่อ ยู เอส บี ตัวนี้อันนี้สำหรับ ผมจะเอาไว้ต่อกับตัวนี้ครับ ต่อจ้ำกับตัวจอยเพื่อที่จะเชื่อมสัญญาณได้ง่าย นะครับผมครับ อ่าสำหรับผมว่าง่ายนะครับ โอเคเบื้องต้นก็ อันนี้ผมก็เปิดทีวีเตรียมไว้ละแต่ว่าเราจะให้เข้าใจก็คือหนึ่ง อ่า เปิดเครื่อง Nintendo ออกมาก่อนนะครับตัวนี้ อ่าอันนี้เป็นเครื่อง Nintendo นะครับผม วี สอง สายมืดนะครับ ลงเกมเต็มความจุเมมสองห้าหก นะครับผมมีวิธีการลงเยอะแยะเลยครับผมครับอ่า ก็เบื้องต้นเราก็ setting เข้ามาที่ setting นะครับ มาที่ AirPlay Mode นะครับ เปิด on on ไว้ตรงนี้เพื่อที่จะไม่ต่อ Wi-Fi นะครับมาไม่ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับอ่าเราจะเล่นแบบออฟไลน์นะครับบลูทูธเราเปิดไว้ Wi-Fi เราเปิดไว้นะครับผม เสร็จแล้ว back กลับนะครับอ่าแล้วเราก็ ถอดจอยสติ๊กนี้ออก อ่านี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ถอดจอยสติ๊กกดปุ่มตรงนี้นะครับผมนี่แล้วก็ดึงออกอย่างนี้ อ่า พอจอถอดจอยสติ๊กเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เสียบเข้าแท่นเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่าโอ้ผมถ่ายคนเดียว เห็นไหมครับผมไม่รู้มือบังหรือเปล่านะครับ ต้องเสียบเข้าแท่นอย่างนี้นะครับ มันจะมีในแท่นเนี่ยมันจะมี ตัวเดือยไดซีอยู่นะครับผมอ่าเสร็จแล้วปุ๊บ สังเกตไฟจากแท่นนะครับ ตรงนี้ อ่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดู มันจะขึ้นสีเขียวเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับตรงนี้สีเขียวๆนี่นะครับผมแปลว่าสัญญาณมันเข้าไปแล้ว นะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะตัดเข้าที่หน้าจอนะครับผมขอ stop ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าครับเมื่ออันนี้ผมตั้งกล้องให้เป็นมุมกว้างขึ้นนะครับ อ่าเมื่อเราต่อ Dock เข้าในคลิปแรกแล้วนะครับผมอันนี้มาต่อคลิปที่สองนะครับเดี๋ยวผมจะตัดต่อเข้ามาเป็นคลิปเดียวกันนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับอ่า ตัว Joy-Con ก็ถอดมาจากเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดที่ทีวีนะครับผม อ่ามาที่ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เราเชื่อมต่อไว้แล้วกดเข้าไป นะครับอ่าเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นเป็นตัวหน้าจอนี้ หน้าจอเกมนะครับผม นี่ นี่ Joy-Con นะครับ แล้วก็ นี่ครับเลือก อ่า จริงๆมันจะมีตัวกิจอยู่นะครับ ตัวกิจนี่มีประโยชน์ก็คือว่าเอา Joy-Con นี่ ใส่เข้ามาในนี้นะครับกึ๊บ นี่นะครับ มันก็เหมือนเป็นจอยอันหนึ่งนะครับผมนี่นะครับ กดเลื่อนได้เลยนะครับ ก็มี tinfoil มีเกมเกมกีฬา Jump Force เอฟ ซี ยี่สิบห้านี่ครับ ผมลงเกมไม่เต็มเมมผมนี้อันนี้คือเกมที่อยู่ในเครื่องนะครับผม นี่มาริโอนะไม่มีไม่ได้ลง เดี๋ยวต้องไปลงมาริโอดีกว่า อ่า ลองเล่น Demon Slayer ดูนะครับผม นี่กด A เข้าไปเลยนะครับนี่ครับ ภาพก็ ใช้ได้เลยนะครับภาพที่ออกหน้าจอถือว่าความละเอียดค่อนข้างดีเลยนะ นี่นะครับพอดีมันโฟกัส
Okami Chronicles.
นี่นะครับผม จอเอียงไปนิดนึงนะครับ อืมนี่ ลงมอภาษาไทยเรียบร้อย
You can do this, Tanjiro!
วี เอส Mode นะครับ
Bull Rush! Bull Rush!
อันนี้เล่นแบบออฟไลน์นะครับผม เทียบกับ ซี พี ยู ปกติครับ มีเล่นนะครับ อ๋อ
All right, here I go!
อ๋อ
What? Why me? Leave it to me.
Oh dear. I suppose I'll help.
นี่